แก้เสร็จก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เพราะอะไรรู้ไหมการเมืองมันก็หมุนอย่างเงี้ยค่ะไอ้คนที่มันเคยอยู่รัฐบาลนู้นมันก็วิ่งเต้นมาอยู่รัฐบาลนี้ แล้วก็หมุนไปหมุนมาไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่มีวันยอมเป็นฝ่ายค้านยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ถึงบอกเมื่อกี้ไงว่าตัวหนังสือไม่ได้ช่วยเท่ากับคุณภาพของคนเปลี่ยนรัฐบาลจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นไหมก็ต้องตอบว่าอย่างนี้ สภาพอย่างนี้นะตัวเลือกไม่มีเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นการ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เปลี่ยนรัฐบาลแบบยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะคำถามคือคนไทยพร้อม ที่จะเลือกคนดีไหม การเปลี่ยนรัฐบาลจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นไหมก็ต้องตอบว่าอย่างนี้ สภาพอย่างนี้นะตัวเลือกไม่มีเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นการ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เปลี่ยนรัฐบาลแบบยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะคำถามคือคนไทยพร้อม ที่จะเลือกคนดีไหมระบบมันไม่พร้อมค่ะระบบมันต้องใช้เงินค่ะ การเลือกตั้งทุกอย่างต้องใช้เงิน เพราะนั้นเมื่อมันจะต้องเลือกตั้งใหม่เนี่ย ภายใต้รัฐธรรมนูญเดิมมันก็สมมตินะรัฐธรรมนูญเดิมเปลี่ยนรัฐบาลแบบ ยุบสภาเนี่ยสวมันยังอยู่ไงเอาละใช่ไหมคะเอาหรือเพราะว่าการเมืองมันยังไม่พร้อมไงณตอนนี้หันไปดูผู้นำพรรคแต่ละพรรคเลยใช่ไหมเพราะนั้นจะแก้รัฐธรรมนูญก่อนไหมถ้าจะแก้ทำไมจะต้องแก้โดยใช้อารมณ์แก้ก็แก้สิครับมันแก้ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอะที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าณวันนี้ที่เขาต่อสู้กันเนี่ยมันไม่หมอไม่ได้มองว่าเขาตั้งใจจะแก้รัฐธรรมนูญแต่เขาตั้งใจจะโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์คือส่วนหนึ่งนะแต่อีกส่วนหนึ่งตั้งใจจะแก้ในส่วนนี้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขับเคลื่อนให้ถูก แก้เสร็จก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมการเมืองมันก็หมุนอย่างเงี้ยค่ะไอ้คนที่มันเคยอยู่รัฐบาลนู้นมันก็วิ่งเต้นมาอยู่รัฐบาลนี้ แล้วก็หมุนไปหมุนมาไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่มีวันยอมเป็นฝ่ายค้านยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ถึงบอกเมื่อกี้ไงว่าตัวหนังสือไม่ได้ช่วยเท่ากับคุณภาพของคนทีนี้เมื่อคุณภาพของคนเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้หมอว่าประชาชนเนี่ยถอยกลับมาดีกว่า แล้วกลับ มาดูว่าประชาชนหมายถึงเด็กด้วยนะกลับมาดูที่ว่าทางออกคืออะไรที่จะยั่งยืนแล้วจะมองเห็นเลยว่าอย่าเขาเรียกอย่าตีกระจายอ่ะไม่มีประโยชน์ตัวหลักเลยที่เป็นปัญหามากๆเนี่ยคือรัฐบาลกับสสคือหมายความว่าบรรดาสสที่ จะสามารถสนับสนุนสวไม่มีอำนาจอะไรเลยในรัฐธรรมนูญ สมมติยกตัวอย่างให้ฟังนะก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาช่วงนั้นเนี่ยทำงานเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเราเคยคุยแล้วเสนอว่าต้องล้างไพ่ทุกพรรคเลยค่ะล้างไพ่ให้คนใหม่คนรุ่นหนุ่มสาวแต่ทุกพรรคเหมือนกัน ก็คืออ้างความเป็นระบบ พรรคการเมือง อ้างความเป็นนายทุนคือถ้าเผื่อว่าเขาคิดถึงประเทศจริงๆเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่ว่าเขาลงทุนแล้วเขาจะต้องเป็นคนบริหารเองไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นพอเลือกสสออกมาสสที่มีนายทุนนะคะพรรคที่มีนายทุนเนี่ย มันก็จะได้แบบเดิมค่ะแต่ขณะเดียวกันเราจะเห็นว่ามีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาแต่ถามหมอแล้ว การได้คำว่าคนรุ่นใหม่อะดีไหมดีแต่ถ้าคนรุ่นใหม่เป็นแบบนี้หมอบอกเลยว่าไม่ดีพูดได้เลยว่าไม่ดีถามว่าทำไมไม่มีสัมมาคารวะดูถูกเหยียดหยามชาติดูถูกเหยียดหยามคนรุ่นเก่าคุณต้องถามว่า ชั่วชีวิตที่คุณเป็นมาเนี่ยคุณทำอะไรให้กับแผ่นดินทำอะไรให้กับส่วนรวมบ้างไม่ใช่คุณเอามาเหมาเข่งด่าเข้าไปหมดเพราะนั้นคนรุ่นใหม่แบบนี้อาจารย์ก็ไม่เอาเหมือนกันเราจะให้เขาบริหารประเทศเหรอ ศาสนาไม่เอา สถาบันก็ไม่เอาแผ่นดินนี้ก็ไม่เอาอะไรก็จะเอาฝรั่งอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะว่าถ้าให้เลือกตั้งใหม่แล้วอะไรจะเกิดขึ้นพรรคการเมืองมันก็ยังเป็นพรรคเก่ามันก็เหล้าเก่าในขวดใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันไม่สามารถได้คนดีอ่ะ ในขณะเดียวกันกับพรรคที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มันมาจากเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะเป็นความนิยม ใช่ไหมคะมันไม่ใช่ต้องลงใช้เงินเลยเนี่ย แบบนี้ก็ไม่เอาเพราะว่ามีความก้าวร้าวอยู่มากมายคือหลงทะนงตนจริงๆแล้วใครก็ตามที่จะคิดมาเป็นเล่นการเมืองจะไปเป็นรัฐบาลคุณต้องมองว่าคุณจะมาเป็นผู้รับใช้ประชาชนมาเป็นผู้ให้ มาเป็นผู้ที่สร้างไม่ใช่มาเป็นผู้ที่กอบโกยใช่ไหมคะเพราะนั้นทำอย่างไรที่ให้ได้นี้ตอนนี้ยังมองไม่เห็นทางค่ะมองไม่เห็นทางว่าจะมีพรรคการเมืองที่ สร้างขึ้นมาในรูปแบบใหม่ ในระบบที่ไม่ได้เอาเงินมาลงทุนและมาถอนทุนเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะคะ